เกิดเรื่องจากความรัก ต้องรักกัน ถึงจะมั่นใจ แล้วก็ สิ่งที่สำคัญคือให้รักกันนานๆสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งความรักต้องไม่เห็นแก่ตัว ต้องไม่เห็นแก่ตัว คำว่าเห็นแก่ตัวหมายความว่า จะมอบฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งให้ทำแต่ฝ่ายเดียวไม่ได้ เจ้าบ่าวก็เอาใบยมุกก็ต้องน้อยๆหน่อยเนาะ น้อยๆหน่อย ยังไม่บอกให้เลิกเลิกได้ก็ดีนะครับจะได้ครอบครัวจะได้มีฐานะมั่นคง ก็รู้จักประหยัดด้วยเนาะ อดออมขยันหมั่นเพียร ดูแลซึ่งกันและกัน ก็ขอให้ความรักเนี่ยมันมีไปเรื่อยๆนะครับเหมือนกับเงินที่หาแล้วก็สะสมไปเรื่อยๆก็ดูแลกันนะครับ ก็ขอให้อวยพรให้ แล้วก็ขอ ผู้ท่านผู้มีเกียรติ <coughs> ที่มาในวันนี้นะครับก็ ทุกท่านก็จะ มีความ อยากมีความยินดีและอยากจะอำนวยอวยพรด้วย ก็อยากให้ คู่บ่าวสาวเนี่ย ได้รักกันแล้วก็ นึกถึงวันนี้นะครับว่าท่านผู้มีเกียรติหลายท่านเนี่ยที่มาแล้วก็มาร่วมกันอวยพร แล้วก็จะขอเชิญชวนท่านผู้มีเกียรติครับร่วมกันอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงดลบันดาลประทานพรให้คู่บ่าวสาวนี้ครับได้ รักกันนานๆได้มีความเจริญรุ่งเรือง มั่นคงมั่นคั่ง มั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืนครับ ขอบคุณครับ ครับก็ขอกราบ